พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
ไม่กี่เดือนก่อนนะครับไปคาเฟ่ที่หนึ่งนะครับเขาเสิร์ฟกาแฟมาในน้ำมะพร้าวครับก็รู้สึกแปลกดีนะครับพอดื่มปุ๊บก็รู้สึกว่าถูกใจครับเลยคิดว่าถ้าเปลี่ยนจากกาแฟมาเป็นชาเขียวเนี่ยอาจจะ work ก็ได้พอลองชิมนะครับก็รู้สึกว่าเอ้ยมัน work เหมือนกันครับเลยอยากจะเอาสูตรนี้มาแชร์กัน เริ่มจากตัวน้ำมะพร้าวชาวเกาะเลยนะครับนี่น้ำมะพร้าวของชาวเกาะนะครับเขาไม่เติมน้ำตาลนะครับจะเป็นรสแบบหวานน้อยนะครับเหมาะมากๆเลยในการดื่มเปล่าๆหรือว่าเอาไปปรุงทำอาหารก็ได้นะครับทำให้ปรุงรสง่ายเวลาที่เราดื่มครับจะได้สัมผัสรสชาติของน้ำมะพร้าวแบบแท้ๆเลยนอกจากนี้เนี่ยไม่ใส่วัตถุกันเสียด้วยเพราะว่าเขาบรรจุด้วยระบบแบบปลอดเชื้อนะครับทำให้เราเก็บรักษาได้นานดื่มเมื่อไหร่ก็สดชื่นครับสูตรนี้เดี๋ยวผมจะแบ่งออกมานิดนึงก่อนนะครับเราจะผสมกับผงชาเขียวนะครับแบบนี้จากนั้นผมก็จะทำการคนนะครับให้ผงชาเขียวละลายทีนี้แล้วแต่ยี่ห้อที่ใช้นะครับบางคนเนี่ยอาจจะไม่ละลายสักทีหนึ่งนะครับแนะนำให้นำตัวน้ำมะพร้าวเนี่ยไปอุ่นสักเล็กน้อยก่อนนะครับจะเข้าไมโครเวฟก็ได้หรือว่ามาตั้งบนเตาแบบนี้ก็ได้นะครับแต่สำหรับอันนี้เนี่ยผมว่าละลายหมดแล้วนะครับก็เพราะฉะนั้นไม่ต้องอุ่นก็ได้คนให้ละลายดีนะครับแล้วก็พักเอาไว้จากนั้นนะครับเราก็จะมาทำตัวน้ำมะพร้าวที่เหลือนะครับสูตรนี้ผมใช้ประมาณห้าร้อยหกสิบมิลลิลิตรนะครับบวกลบได้นิดหน่อยครับไม่มีปัญหาจากนั้นนะครับผมก็จะทำการเติมน้ำเชื่อมลงไปนะครับอันนี้เป็น Simple Syrup นะครับก็จะเป็นน้ำหนึ่งส่วนน้ำตาลหนึ่งส่วนนะครับประมาณสัก สี่สิบห้าถึงหกสิบ มิลลิลิตร นะครับตรงนี้แล้วแต่ชอบคนให้เข้ากันนะครับนะครับเราก็จะทำการเทใส่แก้วนะครับ การเทให้แยกชั้นเป็น layer แบบนี้นะครับจะต้องมีความหนาแน่นที่ไม่เท่ากันครับการที่เราผสมน้ำเชื่อมลงไปในน้ำมะพร้าวนะครับจะทำให้มีความหนาแน่นที่สูงกว่าพอเราเทชาเขียวลงไปด้านบนนะครับมันก็จะเกิดการแยกชั้นเกิดขึ้น สำหรับคนที่ไม่ทานหวานนะครับก็สามารถผสมแบบนี้ได้แต่ว่ามันอาจจะไม่แยกเป็น layer ชั้นๆแบบนี้เท่านั้นเองครับครับแล้วเราก็เสิร์ฟกับขนมนะครับจะเป็นเค้กเป็นมาการองก็ได้นะครับอันนี้เป็นน้ำเชื่อมเผื่อสำหรับคนที่ชอบดื่มหวานนะครับนี่ก็ ใส่หลอดลงไป เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ มีน้ำมะพร้าวชาวเกาะติดบ้านเอาไว้นะครับอยากทำเมนูนี้เมื่อไหร่ก็จัดได้ทุกเมื่อครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ